คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเราถึงเลือกพรรคที่หนึ่ง คุณเคยรู้สึกไหมว่าไม่มีใครคนไหนเข้าใจเราเลย เคยอึดอัดไหมกับการที่ต้องคอยเก็บซ่อนความสามารถของตัวเองไว้ และคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงไม่กล้าปล่อยมันออกมา เรายังต้องทนอีกนานแค่ไหน วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องของโรงเรียนหนึ่งให้ฟัง โรงเรียนที่มีชื่อว่า พร้าววิทยาคม และพรรคที่หนึ่ง We Are UKDIT
นโยบายที่หนึ่ง ติ๊กต็อกฟัน เราจะนำติ๊กต็อกมาเป็นสื่อกลางในการโปรโมตโรงเรียน และให้ทุกคนได้ร่วมทำคอนเทนต์
เดี๋ยวนะ แล้วจะทำยังไงต่ออะ
ฟังก่อน
หนึ่ง พวกเราจะประชาสัมพันธ์ลงในเพจทุกวันที่ สามสิบ สอง ก่อนที่ทุกคนจะลงคลิป จะต้องถูกประเมินโดยครูกิจการก่อน สาม เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว สภาจะมีการตอบกลับ และสามารถลงคลิปได้ สี่ ทุกวันที่ สามสิบ จะมีการตัดสิน โดยจะมีเกณฑ์กำหนดให้ ผู้ชนะจะได้รับรางวัลค่ะ
นโยบายที่สองที่แนะให้น้องรู้
ร่วมส่งเสริมกิจกรรม เปิดโลกกว้างทางการศึกษากับงานแนะแนว เพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้วางแผนการศึกษาต่อในอนาคต โดยการทำปฏิทินโควตาของมหาวิทยาลัยชื่อดัง และแนะแนวทางการศึกษาต่อให้กับน้องๆ
นโยบายที่สามลานดนตรี เวทีคนเก่ง
พวกเราจะเพิ่มลานกิจกรรมในกิจกรรมที่เหมาะสม ให้ทุกคนได้มาแสดงความสามารถ เต้น cover dance หรือเล่นดนตรี โชว์ผลงานศิลปะ และอื่นๆ อีกมากมาย เราไม่จำกัดชนิดของการแสดงค่ะ
เป็นไงล่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดความสนุก โปรดเลือกพรรคที่หนึ่ง We Are UKDIT